Don't know if I'm dreaming, I'm slipping
อุ้ย
แตก
แก้วแตก ชิลๆมาก แต่ก็มีพัดลมให้ด้วย
See your face. I never knew you could love someone like me.
อย่าพูดเยอะ เดี๋ยวกูถ่ายให้ อย่าพูดเยอะ
สวัสดีจ้า vlog นี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่ ว่าฝนจะตกอีกแล้ว ไปทริปไหนก็คือเรียกฝนตลอดเวลา
บน
เย่มาถึงที่พักแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินไป เงียบมาก คิดว่ามันน่าจะแบบ ฝนมันจะตกด้วยมั้งคนก็เลยยังไม่ออกมานะคะ คือถ้ามีพิธีขอฝนเรียกเราไปได้นะ ไปที่ไหนก็คือฝนตกตลอด แต่บรรยากาศดีมาก สุดยอด บรรยากาศแบบดีมาก บ้านเนี้ยจริงๆ คือก็อยากนอนด้วยแต่ว่าเรามาคืนเดียวเนาะ เดี๋ยวตามน้องเข้าไปฮะ ค่ะเราจองมาเป็นเบลเต็นท์แบบนี้
คือที่กู happy เพราะแม่ง
คือมันเป็นแอร์ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นพัดลมทุกคน นี่คือห้องนะคะ ชิลๆมาก แต่ก็มีพัดลมให้ด้วย เย้ สวยงาม โซนหน้าเต็นท์ผ่านไป เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังนะคะ ที่เย็นนี้เราจะทำบาร์บีคิวกัน นี่พื้นที่เราก็จะมีพื้นที่ด้านหลังอย่างนี้นะคะ เอาไว้นั่ง แบบนี้ได้ หรืออยากจะนั่ง แบบนี้ก็ได้นะคะ อุ้ย
แตก
แก้วแตก
ไม่เอาแก้วลงมาก่อนอ่ะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวบอกเขาว่าแก้วแตก เสื้อผ้าเราเอามา 5 ชุดทุกคน แต่วันนี้เพิ่งใส่ไป1ชุด อันนี้คือเป็นชุดที่เอาไปถ่ายตรงเขื่อนมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเดรสให้เข้ากับบรรยากาศของที่นี่นะคะ นี่เลยก็จะเป็นเดรส นี่เป็นเดรส อันนี้นะคะ แล้วก็มีหมวกด้วยของ Shadow Studio ตอนนี้ชอบหมวกแบรนด์นี้มาก
Never, never, never know. Felt like this before. I never, never, never know. Felt a love like this. I never, never, never know. Felt like this before. I never, never, never know.
Felt a love like this. I know I
ช่วงเวลาที่เราลอยคอรอคอยมาถึงแล้ว ก็คือการกินข้าวเย็นเร็วมาก นี่คือชุดที่เราสั่งไปนะคะ เป็นเซตหมูแล้วก็มีเนื้อ แล้วก็สั่งเนื้อจานๆมาเพิ่มนะคะ ยังไม่พอเราไปซื้อมาเพิ่มด้วย ซึ่งเราซื้อมาเพิ่มได้นี่นะคะ ได้เวลาได้เวลา ปิ้งเลยจ้า คืออันนี้เป็นความที่เราอะเติมไฟกันเองนะทุกคน เพราะถ้ารอเมื่อกี้น่าจะแบบประมาณชั่วโมงนึง เราสามารถสั่งเป็นเซตของทางที่พักได้นะคะ หรือว่าเราไปซื้อมาเพิ่มก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ออกไปซื้อมาเพิ่มนะคะ เป็นที่แมคโครเนาะ ซื้อเนื้อซื้อน้ำอะไรอย่างงี้เข้ามาเพิ่มได้ แล้วเขาก็มี เตาย่างบริการเรานะคะ ก็คือแจ้งเวลาเขาว่าจะให้มาเซตเตากี่โมง แล้วเขาก็จะมาเซตให้ จริงๆที่พักโอเคนะทุกคน แต่ว่าทางเข้ามันเตี้ยไง แฟนเพียวหัวชนไปหลายรอบแล้ว <laughs> ต้องแบบอยู่ให้ชิน แต่มันชิลมาก แล้วคือเงียบมาก คือแต่ละเต็นท์อะมันไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นทุกคน มันก็จะมีแบบ space มีความห่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ พอมันห่างๆกันก็แบบ ก็สามารถใช้ชีวิตได้เต็มที่ แล้วของเรามันมีบริเวณเยอะมาก มีหน้าเต็นท์ด้วย แล้วก็มีข้างหลังที่เรากินปิ้งย่างกันเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ชิลดีนะ เพียวจ่ายมา 3,300 นะคะ อาหารเช้ามาแล้วนะคะ นี่ เขาก็จะมาเสิร์ฟถึงหน้าห้องเราแบบนี้ ตอนที่เรามาถึงเขาก็ให้เราติ๊กเลือกนะคะ ว่าจะกินเป็นแบบ American breakfast หรือว่าข้าวต้ม เราเลือก American มานะคะ ตึง กินกันเถอะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกลางพนา กลางพนาโรสคาเฟ่นะคะ สวยมาก คือเป็นร้านกาแฟแบบนี้นะคะ แล้วก็มีดอกกุหลาบนะ แต่ว่าน่าเสียดายอีกแล้วก็คือว่าเรามาวันจันทร์ ซึ่งเป็นวันที่เขาตัดดอกกุหลาบค่ะ ดอกก็เลยอาจจะไม่ฟูเฟื่องมาก แต่ว่าจริงๆบรรยากาศดี ถ้ามาวันแบบ ช่วงหน้าหนาวน่าจะแบบดีมาก และนี่ก็คือตากล้องของทุก vlog เกือบทุก vlog ที่ไป นี่รูปสวยเพราะคนนี้ <laughs> แต่ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ มีเทคนิคอะไรในการถ่ายรูปค่ะ
อย่าพูดเยอะ เดี๋ยวกูถ่ายให้ อย่าพูดเยอะ
แล้วก็เปลี่ยนชุดอีกแล้ว เย้ <laughs> เป็นกางเกงแบบใส่สบายๆ กางเกงทรงลุง ใส่กับเสื้อกล้าม ที่กระเป๋าใบเดิม เราย้ายมาตรงโซนที่เป็นร้านคาเฟ่แล้วนะคะ The Birder Lodge Cafe ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คืออยู่ ถัดจากตัวโรงแรมที่พักของเรามาเลย นะคะ แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็น ที่ที่เขาเหมือนขายของอะไรสักอย่าง แล้ววันนี้เขาเหมือนเขายังปิดอยู่ เราก็เลยไม่ได้เดินไป แล้วก็เดินมาตรงนี้ บรรยากาศก็โอเคค่ะ เงียบๆ มีทั้งนั่ง outdoor แล้วก็มีนั่งข้างในนะคะ ก็คือสั่งเครื่องดื่มแล้วก็เลือกที่นั่งได้เลย กว้างมาก มีหลายมุม ให้ได้นั่งให้ได้แบบถ่ายรูปนะคะ bye bye เรียบร้อยนะคะ ไปที่ต่อไปกัน เย้ เราสั่งเป็น original มานะคะ อร่อยนะ เนื้อชิ้นใหญ่ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกแบบ กินระหว่างทางที่เราแบบกลับกรุงเทพได้อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ได้จะจอดกินนะคะ โอเคเลย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2
สำหรับทริปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ มาเที่ยวกับเราก็คือ มาง่ายๆชิวๆพักผ่อนนะคะ ที่พักทริปนี้ถือว่าดีมากให้10เต็ม
ขับต่อไป
เมียได้ลูกอันเนี้ย happy แล้วเพราะว่าแม่งดี ยังไงก็ได้
กิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่ารอบหน้าถ้าเกิดมา ก็อยากไปลอง adventure ดูบ้างเอ้ยจะได้ปะวะ
ได้
<laughs> อยากไปแบบ
ก็รอบหน้าก็อาจจะเป็นตอน adventure
แต่เอาไว้ตอนที่มันไม่ใช่เทศกาลแล้วกัน แบบที่คนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ไปแบบชิลๆสบายๆ คลิปนี้ทริปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย